สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ สามสิบ ของ ที ที เอ Sound and Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะฮะ ในวิดีโอบล็อกตอนที่ ยี่สิบเก้า หรือ episode ยี่สิบเก้า เนี่ยผมได้พูดถึงรูปแบบของการเกิด feedback แล้วนะครับ ว่ามันมีเป็นช่วงอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้พูดถึงของคำว่า gain before feedback ของไมโครโฟนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ยมี gain before feedback ที่ไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าไมโครโฟนแต่ละรุ่นแต่ละตัวจะสามารถเร่งเสียงได้ดัง ได้ไม่เท่ากันก่อนที่มันจะเข้าสู่ Edge of Feedback ในชาร์ตที่ผมแสดงให้ดูตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิด feedback หรือการเกิดไมค์หอนเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง พูดถึงไมโครโฟนมากมายครับผมอยากจะให้สมมุติว่าเราอยู่ในระบบเสียงเดียวกันนะครับ ระบบเสียงเดียวกันในที่แห่งหนึ่งนะครับ โดยที่มีไมโครโฟนแค่รุ่นเดียวกี่ตัวก็ได้บนเวที อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าการเลือกไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่เราเลือกพู่กันมาวาดภาพนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า พู่กันเนี่ยคุณภาพมันเปลี่ยน ชนิดของเส้นเส้นขนพู่กันมันเปลี่ยน แน่นอนว่าลายเส้นที่ได้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ การแตกลายของเส้นก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ สมมุติว่าทุกอย่างเป็นหนึ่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 งสถานที่แห่งหนึ่งเวทีแห่งหนึ่งจะได้ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งลักษณะของการเกิด feedback เนี่ย แล้วก็สามารถแบ่งออกมาได้ สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะแรกก็คือการเกิด feedback แบบ proximity feedback ครับ นะฮะ proximity feedback เขา proximity แปลว่าใกล้นะครับ ก็เหมือนกับว่าผมเอาไมโครโฟนเนี่ยมาจ่อหน้าตู้ลำโพงเหมือนกับที่เราชอบล่อมอนิเตอร์กันเอาไมโครโฟนจ่อมอนิเตอร์ให้มันหอนแล้วก็ตัด อี คิว เล่นนะครับ หรือว่าผมใช้ไมโครโฟนอยู่หน้าตู้ลำโพง ไม่ว่าจะอยู่ในมุมใดก็ตามนะครับ นี่แหละครับคือคำว่า proximity feedback ครับ เนื่องจากระยะห่างระหว่างตู้ลำโพงกับไมโครโฟนเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เป็น audible นะครับกับจุดที่เป็น edge of feedback เนี่ยมันจะน้อยกว่าอีกแบบนึงผมกำลังจะพูดถึงในตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันแทบจะไม่มีการที่จะ smear เสียงเสียงมันจะแทบไม่บางลงเลย เพราะว่า delay มันเล็กนิดเดียว ตัวอย่างของการเกิด feedback หรือไมค์หอน proximity ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยก็คือ เอ็ม ซี ครับ ชอบเอาโพเดียม เอ็ม ซี มาตั้งด้านหน้าเวที หันหน้าขึ้นเวที แล้วก็หลบไปด้านใดด้านหนึ่งของเวที แล้วพูดอยู่หน้าลำโพง พี เอ นะครับไอ้นี่คือเราเห็นบ่อยมากครับ แล้วส่วนใหญ่ไอ้ไมค์โพเดียมตรงนี้แหละแม่งชอบหอนนะครับ หรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานับว่าเอาโพเดียมของ เอ็ม ซี ขึ้นมาอยู่บนเวที แต่อยู่ stage left หรือ stage right แบบสุดๆ แล้วก็มี พี เอ ห้อยอยู่ข้างบน หรือมี พี เอ อยู่ข้างๆ นี่ก็ถือเป็น proximity เหมือนกัน อย่างที่บอกครับคือ proximity เนี่ยคือระยะห่างระหว่างไมโครโฟนกับลำโพงมันใกล้กันมากครับ อยู่ดีมันก็เร่งได้เรื่อยๆปุ๊บฮะ แล้วมันจะชะงักอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เข้าสู่จุดที่เป็น edge of feedback แล้วก็หอนเลยนะครับ ส่วนในตัวข้างบนที่มันเป็นจุดที่ semi controllable กับ uncontrollable เนี่ยตรงนั้นเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมนั่นเอง ส่วนลักษณะของการเกิด feedback แบบที่สองนะครับเราก็จะเรียกกันว่าเป็น non proximity feedback นะครับ non proximity เนี่ยก็จะตรงข้ามกับ proximity นะครับก็คือว่ามันก็เป็น ลักษณะของการเกิด feedback หรือไมค์หอน โดยกรณีที่ไมโครโฟนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้กับลำโพงนั่นเองนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็จะถามกลับมาว่า อ้าวไอ้ห่าแล้วถ้าเกิดว่าไมโครโฟนกับลำโพงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วมันจะหอนได้ยังไงอ่ะ ก็ ขอกลับไปอยู่ที่ชาร์ต feedback เหมือนเดิมก่อนนะครับ เรามีเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะพูดถึง non proximity feedback กันนะฮะ จุดที่ผมเขียนไว้ว่า audible delay or reverb ในจุดที่เป็นสีฟ้าอ่อนเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงว่ามันจะต้องเป็น delay กับ reverb ได้ยินในใน range ของของตรงนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมต้องใช้ชาร์ตนี้ในการสอน audio technician นะครับ หรือว่าสอนคนที่สนใจอยู่บ่อยๆทำให้ ค่อนข้างที่จะอธิบายได้ยากว่าโอเค constructive กับ destructive ทาง phase ในแต่ละย่านความถี่เป็นยังไงนะครับ ดังนั้นการที่ผมเขียนว่า audible delay or reverb เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ pinpoint ว่า เฮ้ย ในถึงจุดจุดนี้เนี่ยเสียงมันจะเริ่มบางลงนะเว้ย แล้วก็มันจะเริ่มมีเสียงก้อง เริ่มที่จะมีอ่า reverb มีมีการ delay โผล่เข้ามานะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะรับเสียงจากลำโพงเข้าไมค์มาเยอะขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ มันหมายถึงอย่างนั้นมากกว่าครับ โอเคครับ เราก็จะกลับมาพูดถึงคุณสมบัติของลักษณะการเกิด feedback แบบ non proximity นะครับคำว่า non proximity ที่ผมพูดถึงคือ มันจะไม่ได้เกิดจากการที่ไมโครโฟนเนี่ยอยู่ชิดกับลำโพงอีกต่อไปนะครับ แต่มันจะเกิดจากเสียงที่มันเข้ามาทางไมโครโฟน ออกลำโพงไป แล้วมันก็ไปสะท้อนอะไรกลับมาบึบบับบึบบับเต็มไปหมดนะครับ แล้วมันก็ย้อนกลับเข้ามาที่ไมโครโฟนครับ ลักษณะของการเกิด feedback แบบ non proximity เนี่ยมักจะเกิดในสถานที่ที่มีวัสดุที่สะท้อนเสียงเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็น outdoor ก็อาจจะเป็นที่ไหนก็ได้ที่มันดูแล้วมัน outdoor อ่ะ คือมันเป็นกลางแจ้งก็จริง แต่ว่าถูกล้อมรอบด้วยตึก แล้วเสียงมันก็ตีกลับมา ลักษณะของการเกิด feedback แบบ non proximity เนี่ยจะมีความแตกต่างกับแบบ proximity อยู่ นั่นก็คือเรากลับมาที่ชาร์ตก่อนนะครับ ในชาร์ตเนี่ยอย่างที่ผมได้พูดไปก็คือว่าจุดที่เป็น audible delay or reverb เนี่ยของ proximity เนี่ยจะแทบไม่มีเนื่องจากว่าหูเรามันแยกแยะไม่ออก เราจะฟังได้แค่ ผลลัพธ์สุดท้ายของมันก็คือเสียงมันจะเริ่มบางลง แล้วก็เริ่มเริ่มเร่งแล้วเริ่มฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของ non proximity เนี่ย audible delay or reverb จะเริ่มมาแล้วครับ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงแล้วครับว่าเสียงที่คุณพูดเข้าไปเนี่ย มันไปพอมันดูดกลับเข้ามาที่ไมค์เนี่ยมันมีความแตกต่างให้เห็นได้ชัดแล้ว ทีนี้เมื่อลักษณะการ loop นะครับมันเริ่มขึ้นไปจนถึงจุดที่เป็น threshold หรือ edge of feedback นะครับแน่นอนว่ามันจะว้องครับ แต่ทีนี้คือลักษณะการว้องของแบบ non proximity เนี่ยจะต่างกับแบบ proximity ตรงที่ว่าพอมันว้องเนี่ย อันนี้มันจะเป็นการว้องแบบว้องบานๆนะครับ คือสมมุติว่าเราเราพูดอยู่ถ้าเกิดแบบเป็น proximity มันก็จะว้องแบบวอกวอกวอกก็คือมันก็จะตามมันจะตามความถี่ที่มันใกล้จะหอนนะครับ เมื่อไหร่ที่เราหยุดพูดมันก็จะหยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของ non proximity เนี่ย เมื่อไหร่ที่เราหยุดพูด หรือเครื่องดนตรีหยุดเล่น หรือต้นเสียงเนี่ยหยุดหยุดผลิตเสียง โดยที่ความถี่ตรงนั้นเนี่ยมันจะยังสั่นพ้องอยู่ในอยู่ในอากาศอยู่อีกแป๊บหนึ่งครับ มันก็จะค่อยๆ fade หายไปนะครับ มันจะมี decay time ที่ลดลงแล้วก็หายไปในที่สุดนั่นเอง ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า proximity feedback กับ non proximity เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะป้องกัน proximity กับ non proximity ทั้งคู่ล่ะ ป้องกันการหอนที่เกิดจากไมค์อยู่ใกล้ลำโพงกับป้องกันการหอนจากไอเสียงที่ออกจากลำโพงไปมันไปก้องในสถานที่แล้วก็ย้อนกลับเข้าไมค์เนี่ย มันทำได้เหมือนกันไหม แล้วไอ้สองแบบเนี่ย proximity กับ non prox เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะพูดให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือในกรณีของ proximity เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเกิด feedback เนี่ยที่เกิดจากไมโครโฟนที่อยู่ใกล้ลำโพง ดังนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันในการทำของแอปพลิเคชันของมันเนี่ยก็คือการป้องกันของมันเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเพื่อป้องกันการหอนของลำโพงมอนิเตอร์ศิลปินลำโพง side fill บนเวที หรือลำโพงที่กระจายตามอยู่บนเวทีให้ให้ให้ศิลปินให้นักแสดงให้นักร้องได้ยินนั่นเองนะครับ ส่วน non proximity ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ tuning เพื่อเลี่ยงการเกิด feedback สำหรับระบบรวมก็คือระบบที่ถ่ายทอดเสียงให้กับคนดู ระบบถ่ายทอดเสียงให้กับผู้ชม เพราะว่าการเกิดแบบ non proximity ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรทางด้านสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราไปอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตที่มีเสียงก้องหรือมี echo เยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะเกิดแบบ non proximity ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จูน หรือว่าไม่ได้ตั้งค่าหรือไม่ได้ implement ระบบได้รัดกุมนั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้ episode สามสิบ ก็จบลงแล้วนะครับ แล้วใน episode ที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการป้องกันการเกิดไมค์หอนหรือ feedback กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ proximity คือแบบใกล้ลำโพงกับแบบที่ห่างออกจากลำโพงนะครับ